สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง The Oracle Tarot นะคะ คลิปนี้เป็นคลิปแรนดอมนะคะ กับหัวข้อ ใครอยากเจอคุณมากๆตอนนี้ วันนี้ผู้อ่านก็จะยังใช้ไพ่สำรับนี้อยู่นะ ช่วงนี้ อย่าเพิ่งเบื่อกันนะคะ ถ้าเห็นไพ่สำรับนี้บ่อยๆ แบบว่าทำไมไม่เปลี่ยนสำรับบ้างเลย <laughs> อะไรแบบนี้ คือตอนแรกเนี่ย ตอนแรกเนี่ยใช้ไพ่สำรับเนี่ยไม่คล่อง ไม่คือซื้อมานานแล้วแต่ไม่หยิบมาใช้สักที เพราะว่าอย่างที่บอก อย่างที่เคยบอกไปว่ารู้สึกว่ามันเหมือนอ่านยาก มันเป็นไพ่ที่แบบว่าเป็นไพ่ของ เขาเรียกว่า พวกนอกรีตอะ Pagan Tarot นะคะ Pagan คือพวกนอกรีตอะไรอย่างเงี้ย แบบเนี้ย ทีนี้ มันลองเปิดดูแล้ว เอ้ย มันอ่านยาก ก็เลยไม่ได้หยิบใช้สักที แต่พอเอามาใช้จริงๆอะตอนเนี้ยเริ่ม เริ่มจับทางได้ แล้วก็ เหมือนเริ่มสื่อกับไพ่ได้ละ พอเปิดมามันเริ่ม เริ่มมีความรู้สึกอินกับไพ่กับรูปภาพแล้ว เพราะฉะนั้นช่วงนี้ก็เลยจะใช้ไพ่สำรับนี้ไปก่อน เพราะมันกำลังมา ความรู้สึกมันกำลังมา เพราะฉะนั้นก็อย่าเพิ่งเบื่อกันไป อ่ะ มาดูกันนะคะว่าใครอยากเจอคุณมากๆตอนนี้ Three of Cups Seven of Swords Elemental of Pentacles Ace of Cups Five of Swords Seven of Pentacles Hangman และ Novice of Pentacle นะคะ โอเค ก็ เอ่อ คนคนนี้ คนที่กำลัง อยากเจอคุณมากๆในตอนนี้นะ เขาเป็นคนที่อยู่ในลัคนาราศี ธาตุน้ำ ธาตุลม แล้วก็ธาตุดิน มีธาตุน้ำ ธาตุลม ธาตุดินนะคะ ธาตุน้ำก็จะมีมีน กรกฎ พิจิก ธาตุลม เมถุน ตุล กุม แล้วก็ธาตุดิน กัน มังกร พฤษภ เป็นคนที่น่าจะอายุเยอะกว่าคุณนะ อืม เขาอายุเยอะกว่าคุณ แล้วก็ เอ่อ ลักษณะของเขาเนี่ย ค่อนข้างที่จะ มีฐานะ เดี๋ยวนะ บางคนเนี่ยไม่ได้มีแค่คนเดียวนะ บางคนไม่ได้มีแค่คนเดียวนะที่อยากเจอคุณตอนนี้อ่ะ <laughs> อาจจะมีสองคน อาจจะมีสองคนได้ คนนึงแก่กว่า คนนึงเด็กกว่า อืม หรือไม่ก็ ไม่ใครก็ใครคนหนึ่ง ก็ได้ แต่คนคนนี้ค่อนข้างที่จะมีฐานะดี นะคะ มีฐานะดี เป็นคนที่ผู้อ่านว่าเขาแอบชอบคุณอะ แอบชอบแอบมอง กำลังคิดที่จะจะจีบคุณด้วย หรือไม่บางคนก็เริ่มเริ่มจีบแล้วนะคะ เริ่มเข้ามาคุยแล้วอะ อาจจะมาในลักษณะของรูปแบบของเพื่อน หรือเป็นเพื่อนของเพื่อนคุณ หรือรู้จักกันในที่ทำงานก็ได้นะ เป็นเพื่อนร่วมงานเข้ามาคุยกันอะไรอย่างเงี้ย เริ่มแบบกินข้าวด้วยกัน หรือว่ามีปาร์ตี้อะไรอย่างเงี้ย ก็เข้ามาแบบเนียนๆ เข้ามาคุย เข้ามาชนแก้วอะไรประมาณนั้นน่ะ อืม ลักษณะคนคนนี้เนี่ย เขาจะ เขาดูเข้าสังคมเก่ง เป็นคนเข้าสังคม เก่ง เป็นคนที่คุยเก่ง น่ารักนะคะ นิสัยน่ารักอะ แบบ friendly เป็นมิตรกับคนทั่วไป <laughs> อะไรประมาณนั้น แล้วก็ เอิ่ม บางคนดื่มเก่ง ชอบสังสรรค์ ชอบเข้าสังคม เขาเป็นคนที่ไม่ยอมแพ้อะไรง่ายๆนะคะ ถ้าอยากได้อะไร จะพยายามทำให้สำเร็จ จะต่อสู้ เพื่อให้ได้สิ่งที่ต้องการมา ต่อให้ต้องใช้เวลา หรือว่า จะต้องใจเย็นๆ ค่อยๆเป็นค่อยๆไป เขาก็จะทำจนกว่าเขาจะได้สิ่งที่เขาต้องการมา ไม่ได้เป็นคนใจร้อนอะไรอะเหมือนแบบ แต่ว่าไม่ยอมแพ้อะไรง่ายๆว่างั้นเถอะ ค่อนข้างที่จะสู้ ค่อนข้างที่จะ เอ่อ ถ้าไม่ได้ด้วยเล่ห์ก็เอาด้วยกลประมาณนั้นน่ะ <laughs> จะพยายามจน จนหยดสุดท้าย มีความอดทนดีนะ คนเนี้ย อดทนเก่ง อืม รอนานๆได้ไหมได้ รอนานๆได้ บางทีเรื่องของคุณเนี่ย เขาแอบมองคุณมานานแล้วด้วยซ้ำ ผู้อ่านรู้สึกว่าบางคนเขาแอบมอง แอบส่อง แอบดูคุณมานานแล้ว แอบเรียนรู้ศึกษาเรื่องราวของคุณ โดยที่ ตั้งแต่คุณยังไม่รู้ตัวด้วยซ้ำ บางคนก็อย่างที่บอกเข้ามาเนียนๆ เข้ามาเหมือนเป็นแก๊งเป็นกลุ่มเพื่อนอะไรแบบเนี้ย ค่อยๆขยับขยับเข้ามาทีละนิด เขามีแบบแผน บอกแล้วถ้าไม่ได้ด้วยเล่ห์ก็เอาด้วยกล <laughs> ก็นั่นแหละจนกว่า จนกว่า เขาจะมั่นใจหรือเขาจะชัวร์ แล้วเขาอาจจะลุกคาดคุณก็ได้ หรือไม่ก็ค่อยๆจีบไปเรื่อยๆจนกว่าคุณจะใจอ่อน อือหือ อ่ะขอดูให้ชัดๆอีกนิดนึงนะว่า คุณกับเขาเนี่ย ตอนนี้เป็นยังไงอยู่ในสถานะไหน เขาดูจะเป็นผู้ใหญ่กว่าคุณจริงๆด้วยอ่ะ บางคนนะ มาในเชิงที่แบบว่า ให้ความช่วยเหลือคุณ หยิบยื่นความช่วยเหลือให้กับคุณ ตอนนี้เหมือนยังไม่ได้เป็นอะไรกัน ยังไม่ได้มีความสัมพันธ์แบบ ตกลงเป็นแฟนคบหาอะไรกันจริงจังอะค่ะ ยังนิ่งๆยังดูดูกันอยู่อะดูเชิงกันอยู่ เออ คุณอาจจะแบบเริ่มรู้ตัวแล้วนิดๆว่า ว่าเขามีใจเขาชอบคุณก็ได้ หรือบางคนอาจจะยังไม่รู้ตัว เพราะเขาจะอย่างที่บอกเขาจะเข้ามาแบบเนียนๆนะคะ เนียนมากๆ แล้วบางคนก็อย่างที่บอกเขาจะดูมี มีคุณคุณวุฒิมีวัยวุฒิหรือมีศักยภาพอะไรบางอย่างที่มากกว่าคุณและอาจจะเข้ามาช่วยเหลือคุณในบางอย่างได้ อืม เป็นแบบเข้ามาสปอยเข้ามาหยิบยื่นเข้ามาเปย์บางอย่างให้กับคุณอะไรอย่างเงี้ย แล้วเดี๋ยวคุณจะค่อยๆแบบ เอ๊ะ เอ๊ะ เอะใจว่าแบบทำไมเขาถึงดีกับคุณจังนะทำไมเขาดูห่วงใยทำไมเขาแบบดูดูแลคุณดีจังเลยอะไรแบบเนี้ย อืม แล้วคุณจะรู้เอง โอเค เขาอยากเจอคุณมากๆ อ่ะ ขอดูหน่อยว่าอยากเจอทำไมอ่ะ ทำไมถึงอยากเจออ่ะ ถ้าคนมันชอบอ่ะเนาะ ก็ต้องอยากเจออ่ะ Justice Hangman Death Judgment อืม มันจะมีความรู้สึกบางอย่างของเขาอะที่มันเหมือนกับว่าไม่อยากจะอดทนแล้วอะ เหมือนอยากจะแบบ อยากจะบอกคุณว่าเขารู้สึกยังไง อยากจะเปิดเผยความรู้สึก เหมือนตัดสินใจมาแล้วว่า ไม่อยากแอบชอบ ไม่อยากแอบมอง ถ้าจะจีบก็คือจะจีบแบบให้คุณรู้ตัวแล้วนะ คือจะบอกตรงๆแล้วนะว่าว่าชอบ ว่าจีบ ว่าอยากเป็นแฟนอะไรแบบเนี้ย มันมีความรู้สึกแบบนั้นเข้ามาในหัวของเขา มันเลยก็เลยทำให้เขารู้สึกว่า เฮ้ยอยากเจอคุณจังเลยอะ อยากอยากเจอแล้วแบบจะได้คุยกันแบบให้รู้เรื่องกันไปเลยอะไรแบบเนี้ย <laughs> อืม นะคะ ก็ ประมาณนี้ อ่ะดูซิไพ่ Oracle มีอะไรอยากจะบอกคุณเกี่ยวกับ เขาคนนี้หรือความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาจะเป็นยังไง Chemistry อืม Codependency เขาคิดถึงคุณมากๆจริงๆด้วยอะ คิดถึงว่าโหยหาแบบอยากเจอ แบบไม่ไหวแล้วอะไรอย่างเงี้ย อืม romantic feeling อ่ะ แลดูดีนะ ความสัมพันธ์ครั้งนี้ระหว่างคุณกับเขาเนี่ย ดูมีเคมีที่เข้ากัน มีอะไรบางอย่างที่ตรงกันหรือดึงดูดกันและกันน่ะ แล้วเขาก็คิดถึงคุณมากๆ เขาอยากเจอคุณมากๆ เขาค่อนข้างที่จะ หลงไหลได้ปลื้มคลั่งรักคุณอยู่เหมือนกันนะคะ ในตอนนี้เนี่ย และมันมีแนวโน้มว่า คุณกับเขาอะ ถ้าได้ตกลงปรงใจ ลองคบหาลองคุยกันเนี่ย มันจะมีความรู้สึกแบบ โรแมนติกเกิดขึ้น มีความรู้สึกอิ่มเอมใจ มีความรักที่หอมหวานอบอวลอะไรแบบนี้นะคะ เนื่องจากว่าอย่างที่บอกมันเข้ากันได้ดีอะ ก็ไม่รู้นะ ก็ลองดูนะคะ ถ้าเจอแล้ว คุณจะให้โอกาสเขาหรือ หรือไม่ให้ อันนี้ก็สุดแล้วแต่คุณนะ โอเค ก็ ขอบคุณที่ติดตามรับชมรับฟังกันนะคะ แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปถัดไปสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ